เนะนี่มันอะไรกัน ผมขับไปทางโรงพยาบาล แต่ทำไมวนกลับมาที่หมู่บ้านโม่สุยได้ล่ะ ต่อให้มาผิดทางก็ขับมาถึงที่นี่ในเวลาสั้นๆแค่นี้ไม่ได้หรอก ผีบังตาอีกแล้วเหรอ ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วไปถามคุณยายทั่งเลยดีกว่า เซินโม่ชิงแบกหวังเจียวถงเข้าไปในบ้าน จึงพบคุณปู่รองและคุณยายทั่งที่กำลังรออยู่ด้วยความร้อนใจ หลังจากได้ฟังเรื่องที่เซินโม่ชิงเล่ามา คุณยายทั่งจึงเข้าไปสังเกตหวังเจียวถงอย่างละเอียด วิญญาณคงออกจากร่าง ไม่รู้ตอนนี้วิญญาณของหล่อนไปอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ห่างจากร่างไกลเกินไปอาจเกิดเรื่องได้ ใช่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 ฉันอยู่ตรงนี้ คุณยายบอกเขาไปสิ โอ้ไฟกระพริบอีกแล้ว ตอนอยู่ที่บ้านก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่ามีสิ่งอัปมงคลตามมาหรอกนะตะเบ้อใครเป็นสิ่งอัปมงคลกันยะ อาจจะเป็นแฟนเธอก็ได้นะ หยิบจับของในโลกคนเป็นไม่ได้ แต่เปิดไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน จริงเหรอทงทงคุณอยู่ที่นี่ใช่ไหม ใช่แล้ว มือถือไง ใช้มือถือส่องมองเห็นฉันเหรอ ทางนี้ทางนี้ฉันอยู่ตรงหน้าคุณเปิดกล้องสิได้มองเห็นฉัน เซินโม่ชิงหยิบมือถือออกมาส่องไปรอบๆ ไม่เจอเลย ผมไม่เห็นอะไรเลย ต้องเป็นวิญญาณที่มีพลังหยินเข้มข้นถึงจะมองเห็น ถ้าเป็นผีที่มีพลังแก่กล้าจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่วิญญาณอย่างทั่วไปใช้วิธีนี้มองไม่เห็นหรอก โดยเฉพาะตอนกลางคืน วิญญาณหยางจะยิ่งอ่อนแรงทำอะไรได้แค่ในดินแดนหยินหยางเท่านั้น เพราะงั้นหล่อนจึงมองเห็นเราแต่เรามองไม่เห็นหล่อน งั้นมีวิธีอื่นไหมครับ ใช่แล้ว ผีถ้วยแก้วไง ชิงชิงในที่สุดคุณก็ฉลาดสักที ตอนฉันชวนไปดูหนังผีคุณก็ไม่ยอมไป ตอนนี้ได้ใช้ประโยชน์แล้วเห็นไหม วิธีถามวิญญาณแบบนั้นไม่เหมาะ เพราะไม่รู้เชิญวิญญาณอะไรมา ต่อให้เชิญสำเร็จจริง ถ้ามัวแต่รอผีบอกทีละคำทีละคำกว่าจะคุยเสร็จฟ้าคงสว่างพอดี นั่นก็ถูก ผมเก็บมือถือกระดาษมาไง ถ้าเผาให้ถงถงเธอจะใช้ได้ไหมครับ เอ้ย อยู่ๆก็ฉลาด ฉันเคยได้ยินว่ามีคนใช้วิธีนี้มาก่อน แต่ไม่เคยเห็นกับตา ลองดูสิ มันอาจจะได้ผลก็ได้ คุณปู่ลอง ผมขอยืมมือถือหน่อยครับ ฮะ เอามือถือของฉันไปทำอะไร มือถือกระดาษ เผา อ๋อ ต้องมีหน้า โอ้ย โคตรรักแฟนตะบื้อ วิธีแบบนี้ยังคิดออกมาได้ แล้วรูปถ่ายขี้เหร่นั่น ฉันบอกให้คุณลบทิ้งไม่ใช่เหรอ ทำไมยังเก็บไว้อยู่อีก เชี่ย คนรักเมีย สองพันยี่สิบสอง เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เซินโม่ชิงจึงรีบรับสายทันที นั่นถงถงใช่ไหม ชิงชิง ฉันกลัวจังเลย ฉันกลายเป็นผีไปแล้ว หวังเจียวถงร้องไห้ไปบ่นไปไม่หยุด ไม่เปิดโอกาสให้เซินโม่ชิงได้พูดเลย นี่มันน่าเหลือเชื่อมาก คุยโทรศัพท์กับผีได้ด้วยเหรอ ผีที่ไหนกันเพราะคุณไม่ใช่เหรอที่ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะฉันเปล่าสักหน่อยอย่าอย่ามาใส่ร้ายฉันนะต้องเป็นคุณแน่ๆไม่งั้นตอนที่ได้ยินเสียงฉันคุณจะร้อนตัวทำไมถ้าไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องกลัวนี่นะชิงชิงทำไมไม่ช่วยฉันพูดล่ะดูสภาพฉันสิเอาละขืนยังเถียงกันต่อไปคงเช้าพอดีเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำกันนะพวกเธอเห็นผีคนกระดาษครั้งแรกที่ริมแม่น้ำใช่ไหมล่ะงั้นก็ขับเลาะแม่น้ำขึ้นไปดูซิว่าจะพบอะไรที่หมู่บ้านจางหลิงบ้างอ่ามาแงนแงนแงนแปลกจริงหมู่บ้านนี้เพิ่งล้างไปได้แค่ครึ่งปีแต่ทำไมเก่าทรุดโทรมขนาดนี้ล่ะนี่คือศาลบรรพชนของหมู่บ้านจางหลิงได้ยินว่าสุสานของชาวบ้านที่นี่ก็อยู่ข้างๆกันแต่ฉันไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดหรอกนะ เราจะเฝ้าร่างของหล่อนเองแม่น้ำสายนี้ไหลมาจากศาลบรรพชนแห่งนี้พวกเธอลองไปดูซิระวังตัวด้วยล่ะที่นี่มีแต่อะไรแปลกๆเต็มไปหมดภาคนานเกินไปเสียงเนอร์แล้วเนี่ยโมชิงที่นี่เป็นสถานที่ชั่วร้ายถ้ากลัวไปไอแฮมระวังตัวด้วยล่ะไม่ต้องห่วงครับเพื่อถงถงน่ะผมไม่กลัวหรอกเฮ้หน้าซีดเป็นไก่ต้มจริงเชียวฮึไม้เท้าของฉันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่ที่นี่อยู่เลยทำมาจากไม้ของต้นหวายใช้ไล่ผีแล้วก็เรียกผีได้พอแก่แล้วพวกสิ่งชั่วร้ายก็เอาแต่จ้องเล่นงานฉัน แต่เพื่อสลับตัวละครเชี่ยเล่นได้ทั้งผีทั้งคนงั้นผมว่าผมเล่นมิติคนก่อนแล้วค่อยไปมิติผีนะครับเจอดอกไม้สีแดงจิ้มไม่ได้อ้อสายน้ำไหลลงไปทางโพรงข้างศาลบรรพชนอยู่ที่ว่าคุณยายทั่งดูไม่ง่วงเลยสักนิดปกติคุณปู่รองน่าจะหลับไปแล้วอันนี้แปลกๆนะทำไมตอนนี้ถึงดีดกันได้ครับควรจะง่วงนอนไม่ใช่เหรอครับคนแก่ประมาณนี้ที่แน่ครับประตูปิดพร้อมคอมโบทั้งสี่เป็นหยินหยางนะครับทรงตั้งและหยินหยางทรงนอนงั้นเข้าประตูศาลบรรพชนกันอยู่ที่ว่าตรงนี้เหมือนต้องการกุญแจนะครับรูปร่างเหมือนคนนะครับคนปั้นงั้นหันหลังอันนี้คือทางให้เรามาครับไอศาลาไอตรงนี้คุ้นๆนะครับกระดานหมากว่างเปล่าก็คุ้นๆปีนต้นไม้ไม่เป็นแล้วถ้าเกิดให้น้องถงถงกูปีนเราจะเป็นยังไงโอ้เชี่ยนี่มันอะไรเนี่ยจงใช้เข็มทิศขึ้นเหนือห้าเก้าขุดลึกหนึ่งฟุตรับพรจากสวรรค์ เต่าหินไม่รู้ว่าเป็นรูปปั้นเทพอะไรแต่ดูน่ากลัวจังดูเหมือนเศียรของเทวรูปจะเคยหักมาก่อนเพราะตรงคอมีรอยฉาบปูนปลาสเตอร์อยู่ยังไม่ทันซ่อมเสร็จก็ถูกทิ้งร้างซะแล้วอยู่ที่ว่าของเซ่นไหว้ทำอะไรไม่ได้เนอะอันนี้คือเขียนว่ากล่องใส่เงินสำหรับเทพเจ้าโอเคเท่ากับว่าตรงนี้มีแค่เท่านี้ครับมีแค่เต่าหินปะครับ part วิญญาณแต่เหมือน part วิญเอ๊ะไอวิญญาณนี่คุ้นๆนะแววคอระเบิดกูมาอีกแล้วไปขวาก่อนดีกว่ามีอะไรอยู่บนต้นไม้ด้วยฉันน่าจะปีนขึ้นไปดูได้นะตอนเด็กๆฉันชอบปีนต้นไม้ที่สุดพ่อกับแม่ชอบบ่นว่าฉันทำตัวไม่สมเป็นกุลสตรีแต่หลังจากพวกเขาหย่ากันก็ไม่มีใครสนใจฉันอีกเลยเอาดึงดราม่าเฉยเศร้าไม้เท้าแล้วจะเอาไม้เท้าไปคืนคุณยายได้ไงอะครับผู้เฒ่าคนนี้เป็นผีสินะดูทึมๆไม่น่ากลัวเหมือนเจ้าสาวกับแม่สื่อไม่รู้เหม่ออะไรอยู่แต่ดูแล้วไม่น่าเป็นอันตรายอะไร เชี่ยเรียกซะเสียเลยอ่ะหวังเจียวถงยื่นมือไปหยิบหุ่นทองแดงบนกระดานหมากแต่หุ่นทองแดงกลับไม่ขยับราวกับมันถูกยึดไว้บนนั้นเธอจึงใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบกระดานหมากและออกแรงดึงหุ่นทองแดงจนตัวเองล้มลงดึงอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะขึ้นไปเหยียบแล้วดึงอย่างนี้เลยนะได้รูปปั้นไลน่านะครับซึ่งน่าจะพอดีกับการไปใส่ตรงสล็อตประตูนะครับ โชะ เปิดปั๊บประตูเปิด อ่ะฉันเข้าไปไม่ได้ตรงนี้มีกำแพงเล่าหนขวางทางฉันอยู่งั้นต้องทำยังไงอ่ะแต่บื้อแค่นี้ก็ไม่รู้เหรอมันต้องเกี่ยวข้องกับพวกฮวงจุ้ยแง่ๆแค่คุณเข้าไปทำลายค่ายกลฉันก็เข้าไปได้แล้วเข้าใจแล้วคุณนี่รู้เรื่องกับผีสางเทวดาดีจริงๆได้ละสิก็เป็นผีลอยไปลอยมาซะขนาดนี้ ชอบชอบชอบน่ารักดีคู่นี้ <laughs> นี่เป็นศาลเจ้าที่เหมือนจะมี puzzle มากมายดูเหมือนบนภาพนูนสูงจะขาดบางอย่างไปขาดน่าจะเป็นมงกุฎนะครับอย่างอื่นบนโต๊ะมีปุ่มให้กดแต่ต้องกดตามลำดับซึ่งต้องกดลำดับให้ครบนะครับตามนั้นต่อไปตรงจุดนี้เป็นการเปลี่ยนหน้าหัวหอมเหรอครับซึ่งแต่ละหน้านะครับจะมีสัญลักษณ์สักอย่างอยู่เหมือนกันนะครับตามถาดที่วางเอาไว้มีเทียนที่ยังไม่ได้จุดเทียนแดงเทียนขาวช่องอักษรมงคลคู่หน้าต่างบานนี้มีเชือกแดงห้อยอยู่เต็มไปหมดเลยโอเคครับหาความเชื่อมโยงก่อนนะครับบนคานประดับเป็นรูปเจ็ดดาวเหนือสัมพันธ์กับอันที่เจอตรงนี้นะครับแต่มันไม่ได้บอก pattern อะไร เห็นนะครับใบหน้าอ่ะผมเห็นจุดนี้นะครับเรื่องแสงไม่ใช่จุดนี้เรื่องแสงนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs> เทคโนโลยีที่ซ้อนเทคโนโลยีอีกทีในเมื่อฉันจำไม่ได้ฉันก็แค่เอามือถือของฉันมาซ้อนมือถือของตาชิงชิงเท่านั้นเองนับหนึ่งสอง <laughs> เทคโนโลยีเทคโนโลยีนับสามเล่นเกม puzzle นับสี่ นับห้า นับหกอันนี้นับเจ็ดอันนี้ <laughs> เทคโนโลยีโอ้โหแม่งเทคโนโลยีซ้อนเทคโนโลยีค่อยๆว่ากันค่อยๆว่ากันแป๊บนึงนะครับ ที่เกะโอ้โหมันคือ ภาษาจีนล้วนเลยครับอยู่ที่ว่าตู้ตรงนี้เหมือนจะเข้าไปดูได้นะครับกับข้อความแดงๆ <laughs> นึกว่าจะให้อ่านเปิดได้เฉยอ่านหนังสือแป๊บนะครับหนังสือเขียนไว้ว่าอักษรสมัญญาดาวเหนือหมายถึงความตายเรียงค่ายกลตามรูปร่างของมันจะสะกดวิญญาณหยินได้โดยเริ่มต้นจากขุยชื่อของพวกมันมีดังนี้แถวถัดไปมีตัวอักษรที่ประกอบไปด้วยอักษรข้างเขียนเรียงกันดังนี้หนีชื่อฟ้าเหลือมาดาวใต้หมายถึงชีวิตเรียงค่ายกลตามรูปร่างของมันเพื่อคุ้มครองวิญญาณหยางโดยเริ่มต้นจากดาว ชื่อชื่อของพวกมันมีดังนี้แถวถัดไปเป็นตัวอักษรที่ประกอบด้วยตัวอักษรอ่าสักอย่างเขียนเรียงกันดังนี้เทพซานกวนสามเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ถือแผ่นหู้ สวมหมวกกวานช่วยองค์โพธิสัตว์เฝ้าศาลบรรพชนเทพเจ้าฟ้าประทานพรนามของท่านคืออักษรประดิษฐ์ที่ดูซับซ้อนมากหนึ่งตัวเทพเจ้าดินอภัยโทษนามของท่านคือเพราะกระดาษขาดหายไปจึงมองไม่เห็นตัวอักษรถัดจากนั้นไม่เข้าใจครับที่แน่ครับต้องเป็นคุ้มครองวิญญาณหยางนะครับซึ่งผมต้องเริ่มต้นด้วยดาวชื่อและก็เรียงตามนี้นะครับเหมือนจะเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับข้างนอกมีอะไรไหมอีเวนต์อัปเดตไหมตรงนี้เขี่ยไม่ได้กรรไกรตัดแต่งกิ่งโอ้ตัดได้เหรอเชี่ยไม่รู้ตัดแต่งกิ่งตรงนี้สัมผัสหุ่นเงาตัวนี้ไม่ได้กลับเป็นภาพปัจจุบันนะครับชิงชิงก็เหมือนจะเห็นตรงนี้เหมือนกันถงถงหุ่นเงานี่เหมือนคุณเลยใช่น่ากลัวชะมัดหนังสือบอกไว้ว่าหุ่นเงาถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกเพื่อใช้เชิญวิญญาณล่ะงั้นคุณสิงวิญญาณได้ไหมไม่ฉันไม่ได้ตายจริงๆสักหน่อยสิงหุ่นเงาเนี่ยฟังดูแสลงหูจริงๆหุ่นเงานี่เหมือนถงถงก็เหมือนจริงนะครับต้องลองดูครับว่าหุ่นเงาทำอะไรได้บ้างเอ๊ะเราตกหล่นตรงไหนเนี่ยหรือว่าเรียงกับฝั่งปะครับเพราะถ้าเกิดเรียงจริงแล้วว่าตามเส้นนะครับไม่รู้ใช่ไม่ใช่นะถ้าเกิดเรามองอย่างเงี้ยครับคือมันจะกลับฝั่งนะครับถ้าเกิดเราจับมัน invert มาเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆกันนะครับไม่รู้ว่าจริงไม่จริงต้องลองดูนะครับอันนี้ผมไม่รู้อะแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวลองดูสิ โอเค พยายามตั้งนานกำแพงภาษาเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆผีแม่สื่อกระดาษหายไปไหนอีกแล้วถ้าเจ้าสิ่งนั้นโผล่มาได้แสดงว่าค่ายกลฮวงจุ้ยของที่นี่ป้องกันผีไม่ได้แล้วสินะทีนี้เรียกถงถงเข้ามาได้แล้วถงถงจ้า come here อะมีสิ่งอัปมงคลเพียบเลยเอ๊ะทำไมมองผ่านมือถือไม่เห็นแต่กลับแสดงในระบบตรวจจับใบหน้าชิงชิงฉันกลัวจังเลยถ้าเจ๊ยังกลัวไอ้แว่นนั่นมันก็ไม่น่าเหลือนะผีพวกนั้นยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับที่พื้นเหมือนเจอบางอย่างนะครับเป็นร่องเป็นรอยคัมภีร์โอ้มีหนังสือเล่มที่เรืองแสงอ่านได้สะกดผีร้ายปีศาจร้ายที่ต่อต้านองค์โพธิสัตว์ต้องใช้ค่ายกลเชือกสะกดวิญญาณของมันไว้เพื่อไม่ให้มันออกไปทำร้ายผู้คนหากต้องการแก้ค่ายกลต้องจุดเทียนด้วยไฟหยินและหยางเขียนอักษรมงคลคู่หยินหยางเรียงนามของเทพซานกวนโดยขจัดอักษรน้ำสามหยดที่อยู่ด้านข้างออกเพื่อขอให้เทพคอยคุ้มครองก็ยังไม่เข้าใจแต่มีให้อ่านสองเล่มอ่านก่อนก็ได้อันนี้เขียนว่าพิธีงานศพสุสานระบุแปดสิ่งเกี่ยวกับชีวิตและความตายผู้มีบรรพบุรุษเป็นปราชญ์บัณฑิตสามารถขอให้วิญญาณปราชญ์ช่วยชี้ทางได้พึงจำไว้ว่าปราชญ์ทั้งห้าสีต่างมีกฎเกณฑ์ของตนห้าสีห้าสีเหมือนเพิ่งเห็นสักอย่างห้าสีนะปราชญ์สีดำไร้กังขาชี้สิ่งที่เห็นได้ไกลที่สุดปราชญ์สีเหลืองไม่ถูกโกหกปกปิดชี้สิ่งที่อยู่ใกล้สุดผู้มีมารยาทสีแดงจะไม่โต้แย้งเชื่อในคนที่ตนชี้ผู้มีคุณธรรมสีขาวไม่เสียใจหรือถูกปกปิดชี้สิ่งที่ไกลที่สุดผู้มีเมตตาสีเขียวไร้พ่ายชี้สิ่งที่อยู่ใกล้และไม่ซ้ำทุกตำแหน่งที่ยืนอยู่ไม่นับเป็นจุดที่พวกเขาชี้หากหนทางมืดบอดจงอาศัยแสงชี้นำหากมีสิ่งชี้นำเยอะจงอาศัยที่ซ้ำเป็นหลักหากซ้ำหลายแห่งจงใช้สูตรนี้ตัดสินเล็กใหญ่ความตายเป็นใหญ่เมื่อตายจึงจัดงานศพความชราคืออาวุโสแก่แล้วจึงเกิดแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่แต่งสะใภ้คือมงคลใหญ่แต่งลูกสาวคือมงคลเล็กป่วยคือลำดับสุดท้ายด้านล่างสุดมันเขียนว่าอะไรอะครับเป็นการเรียงคำสักอย่างมั้งซึ่งต้องการเขียนตัวอักษรแปดตัวเราเก็บเบาะแสให้มากที่สุดนะครับแล้วค่อยว่ากันกรรไกรตัดได้ตัดกระดาษตัดหนังสือตัดผี อ๋อกรรไกรตัดพื้นได้ดูซิเจออะไรตัดแล้วยก อ่าคืออะไรวะเจอของนะครับแผ่นหู้หินแผ่นหินมีรูอยู่มองเห็นไหมว่าข้างล่างมีอะไรนอกจากพวกตัวอักษรที่ไม่รู้ความหมายแน่ชัดก็ไม่เห็นมีอย่างอื่นแล้วต้องให้อาถงนะครับผมมามอง เหมือนพอขยับนะครับตำแหน่งของแสงอ๋อครบสี่พอดีครับถ้าใช่เหลี่ยมเหลี่ยมใหญ่อ่าเข้าใจแล้ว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 เอ๊ะแล้วอ่านยังไงอ่ะอ่านไม่เป็นน่ะเชี่ย ยากแล้วอ่ะเจ๊มาช่วยกูส่องหน่อยทำไมบนนี้มีรูเพียบเลยไม่รู้มีอะไรซ่อนอยู่ข้างล่างหรือเปล่าว่าที่นี่มีผีเต็มไปหมดเลยมองไปทางไหนกันเห็นแต่ผีเหมือนกับว่าจะต้องยึดโยงให้ได้นะครับว่าใครคือคนที่โกหกและใครคือคนที่ไม่โกหกปราดสีดำไร้กังขาชี้สิ่งที่เห็นได้ไกลที่สุดปราดสีเหลืองไม่ถูกโกหกปกปิดชี้สิ่งที่อยู่ใกล้สุดผู้มีมารยาทสีแดงจะไม่โต้แย้งเชื่อในคนที่ตนชี้ผู้มีคุณธรรมสีขาวไม่เสียใจหรือถูกปกปิดชี้สิ่งที่ไกลที่สุดผู้มีเมตตาสีเขียวไร้พ่ายชี้สิ่งที่อยู่ใกล้และไม่ซ้ำทุกตำแหน่งที่ยืนอยู่ไม่นับเป็นจุดที่พวกเขาชี้ แก้มาครึ่งชั่วโมงนะครับแต่นี่ครับคือไอ้ผีเวรห้าตัวนะครับ ช้อนแม่เหล็กช้อนที่ทำจากแม่เหล็กดูมันเงามากลิ้นชักอันนี้ผมว่ามันก็น่าจะแก้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอ่ามันน่าจะต้องขึ้นอยู่กับองศาของแสงครับที่ส่องเข้าไปในรูตรงนี้ puzzle ยังไม่ปลดล็อกดีเอาเป็นว่าหาต่อหาต่อหาต่อ โอ้ เข็มทิศชี้ไปทางใต้งั้นทิศเหนือก็น่าจะเป็นทางนี้ เสียงเดิน อ๋อเดินเป็นรอยเท้านะครับให้เห็นว่าใต้นี้ต้องหาอุปกรณ์มาขุดดินเหรอ เว้ยเอาอ๋อเอาเอาหูหินมาขุด หมวกกวานหินเป็นหมวกกวานที่ทำมาจากหินซึ่งจริงเป็นส่วนหน้าเท่านั้นใส่ไว้ตรงนี้ดูเหมือนภาพนูนจะขาดบางอย่าง อ๋อพอลองหยิบแผ่นหินบนพื้นออกก็พบปุ่มกลไกเข้าเซินโม่ชิงจึงลองเหยียบดูนี่คงเป็นกลไกแบบกดทับถ้าผมยกเท้าออกกลไกก็จะปิดทำยังไงดีล่ะตอนนี้ตัวฉันไร้น้ำหนักถึงฉันจะลดน้ำหนักแต่ก็ไม่อยากตัวเบาขนาดนี้สักหน่อย <laughs> แต่บื้อช่างเถอะเดี๋ยวฉันลงไปดูเองก็ได้ถงถงระวังตัวด้วยนะอาชิงชิงเหยียบและได้เวลาเปลี่ยนเป็นถงถงลงไปลงอึมครึมจังเลยอยู่คนเดียวชักเริ่มกลัวแล้วสิชิงชิงก็ลงมาไม่ได้ก็กล้าหน่อยสิฉันไม่กลัวผีหรอกยังไงฉันก็เป็นผีเหมือนกันผีไม่จำเป็นต้องกลัวผีผีกินผีไม่ได้สักหน่อยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะตรงนี้มีกลไกด้วยแต่ฉันคงเหยียบไม่ได้ทำยังไงดีอืมแสดงว่าต้องหาหนักๆสักอย่างมาทำอะไรกับกลไกดอกไม้อะไรหอมจังเอ๊ะฉันเป็นผีฉันได้กลิ่นด้วยเหรอแปลกจริงๆกล้วยไม้อเวจีเหรอครับไอ้กล้วยไม้อเวจีนี่มันมีปัญหามีประเด็นตลอดนะครับไปต่อไม่ได้สุดทางอือหือในอุโมงค์มีผีเต็มเลยพวกเขายืนนิ่งๆไม่รู้คิดอะไรอยู่ฉันไม่กล้าเดินเข้าไปหรอกผีกลัวผีนะครับเหมือนที่เรากลัวคนนะครับเราไม่กลัวคนคนเดียวแต่เกิดมันอยู่กันเป็นฝูงแล้วก็กลัวนะครับเอาเป็นว่าแล้วตรงนี้คือยังไงอ่ะหากหนทางมืดบอดจงอาศัยแสงชี้นำหากมีสิ่งชี้นำเยอะจงอาศัยที่ซ้ำเป็นหลักหากซ้ำหลายแห่งจงใช้สูตรนี้ตัดสินเล็กใหญ่อ้าว ลองดูเมื่อแสงชี้นำมองหาสิ่งที่ซ้ำเยอะที่สุดถ้าไม่เข้าใจให้มองหาตัวอักษรสีแดงเหล่านั้นเป็นตัวกำกับว่าอะไรใหญ่กว่าเล็กกว่าต้องหา part ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาพวกนี้เหรอ อ่าอ่าโอเค อ่าอันแรกสุดอันแรกสุดคือคำคำว่าใหญ่ ต่อไปอันนี้อ่ะกลับไปงั้นหมายความว่าอ๋อเมื่อมีซ้ำเอาซ้ำก่อน อ่าต่อไปงั้นเอาอันที่สาม อันที่สาม คืออันนี้อัน ที เค ซ้ำซ้ำถ้ามีซ้ำเอาแค่ซ้ำ ก็ถือว่าไม่ผิดพลาดงั้นต่อไปอันที่สี่อันที่สี่ถ้ามีซ้ำเอาซ้ำถ้าอันที่สี่หาอันที่ใหญ่สุดอันที่ใหญ่สุดคือคำว่าตายงั้นที่สี่ก็ต้องเป็นคำว่าตาย เฮ้ยใช่ แก้อย่างนานกว่าจะได้ สิ่วเครื่องมือที่ช่างแกะสลักใช้ประจำหมู่บ้านนี้น่ากลัวจริงๆใช่ใช่มีทั้งศาสนาขงจื้อพุทธและเต๋าพวกเขานับถืออะไรกันแน่หมู่บ้านนี้กราบไหว้สิ่งอัปมงคลที่ชื่อว่าโพธิสัตว์หกแขนทั้งยังเอาความเชื่อและศาสนาและนิกายต่างๆเหมารวมเป็นพลังของมันด้วยหลายปีมานี้เหลือชาวบ้านที่นี่แค่ไม่กี่คนที่ยังกราบไหว้มันอยู่แต่เมื่อก่อนนะหมู่บ้านแถวนี้กราบไหว้ด้วยกันทั้งนั้นเลยเมื่อครึ่งปีก่อนผู้ใหญ่บ้านของที่นี่จะบูชายันคนจึงถูกจับกุมไปชาวบ้านที่เหลือต่างก็ย้ายออกที่นี่เลยกลายเป็นหมู่บ้านร้างไม่รู้ว่าที่นี่กราบไหว้ของพวกนี้มานานเท่าไหร่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นี่คอยเซ่นไหว้แล้วอาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้พวกเธอระวังตัวด้วยนะแงะหัวเทวรูปเลยไหมกูอยากลองงัดมาตั้งนานแล้วงัด ปอโอ้โอ้เอาเตาหินมาที่คอเหรอเนี่ยท่านคงช่วยผู้คนให้พ้นทุกข์พ้นภัยมามากหากท่านพูดได้คงยินดีช่วยผมแน่ไว้ผมช่วยคนสำเร็จจะกลับมาซ่อมแซมท่านแน่นอนจะจุดธูปยักษ์ให้ด้วย เสียนเทวรูปเอาไปทำเป็นแท่นเหยียบไหมเพื่อลงไปข้างล่างเสียนเทวรูปหนักจังฉันยกไม่ไหวหรอกถ่วงลงน้ำ เอ้บอย <laughs> โดนสาบโดนสาบเรียบร้อยแล้วทงทงหัวเสียนเทวรูปน่ากลัวที่ชิงโยนลงมาเอาไม้เขี่ยได้ไหมอะไม่มีวัตถุมาลองงัดไม่ขึ้นเตาหินยังอยู่นะเอาเตาหินโยนลงไปไหม อ่าจะได้มางัดขึ้นเมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บเอานี่มางัดโชะเหยียบที่กลไกประตูบนทำงานอะไม้เท้าหล่นน้ำไปแล้วช่างเถอะยังไงคุณยายก็นั่งรถเรากลับไปได้ว่าแต่กลไกนี้มีไว้ใช้ทำอะไรกันนะแต่ยังดีที่ไม่ใช่กับดักโอเคครับต่อไปได้เวลาสองหนุ่มสวีวีวีลงมาเจอกันเป็นไงบ้างฉันแก้กลไกนี้ได้เก่งใช่ไหมล่ะอืมแต่บื้อจะชมฉันหน่อยก็ไม่ได้ตรงนี้มีกระดานหมากอยู่ดูเหมือนข้อความบนป้ายเราคงต้องเล่นเกมให้จบหมากรุกจีนเหรอถ้าฉันเป็นฝ่ายรุกก่อนฉันต้องชนะแน่ถงถงอ่านกติกาบนป้ายให้ดีๆสิเราจะเดินหมากแม่ทัพไปชั่วเหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้ สรุปแล้วคือต้องเข้าใจให้ได้ว่าแต่แต่ตัวเดินยังไงไอ้ดำจะกินไอ้แดงไอ้แดงจะกินไอ้ดำไอ้ดำจะกินไอ้แดง ไอแดงจะกินไอ้ดำไอ้ดำจะกินไอ้แดง ไอ้แดงจะกินไอ้ดำไอ้ดำจะกินไอ้แดงไอ้แดงจะกินไอ้ดำ เฮ้อได้สักที เกมปริศนาสารเลว <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งหงุดหงิดอักษรมงคลหยินนะครับให้ความรู้สึกหนาวเย็นเวลาสัมผัสต้องเอาอักษรมงคลหยินนี่ไปใส่ข้างบนมั้งมันมีช่องสลักให้ใส่อยู่เอาใส่โอ้ต้องใส่สองอันด้วยใช่สารเลวจริงๆเดี๋ยวให้อาชิงชิงนะครับไปดูลาดเราแล้วกันในนั้นมีผีเพียบเลยผมใช้มือถือส่องดูก็ไม่เห็นทำยังไงดีถ้าใกล้ชนมันคุณก็บอกผมแล้วกันบอกไม่ได้ถ้าพวกมันได้ยินเขาเราจะทำยังไงจริงสิหุ่นเงาไงฉันจะลองสิงหุ่นเงาดูได้นำทางคุณได้ เริ่มเดินน่ารักจังเลย โอเคดูตามมือหุ่นเงาอ่ะหลบ อ่ะ ต่อไป อย่าตกใจแค่เสียงอย่าตกใจ อย่าตกใจแค่เสียง โอเค ต่อไปขวา โอเค เราเจอกับภาพวาดเทพเจ้าดินบวกกับตัวอักษรสีแดงหนึ่งคำที่เขียนอยู่ตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับบนนั้นกระดาษทองที่ชาวบ้านใช้เซ่นไหว้โอเคได้เวลากลับตรงโน้นดูเหมือนจะมีอะไรส่องแสงอยู่ โอ้มันมาแล้วต่อยนะอย่าเข้ามานะ <laughs> ต่อยนะกำหมัดแล้วเจอทางตันซะแล้วทำยังไงดี โอ้ โอ้น่ากลัวขึ้นนะ อะทำไมกินพวกเดียวกันล่ะผีกินผีได้ด้วยเหรอชิงชิงรีบหนีเถอะพวกเราอย่าอยู่ที่นี่ต่อเลยน่ากลัวสุดๆไปเลยฉันนึกว่าตัวเองเป็นผีจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วซะอีกทำไมพวกเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยทำไมพวกเราต้องซวยตลอดเลยหรือว่าฉันจะดวงไม่ดีเป็นปรปักษ์กับคุณจริงๆใครๆก็ไม่ยินดีกับเราคนอื่นต่างก็บอกว่าเราไม่เหมาะสมกันขนาดปูนรองของคุณยังทงทงอย่าไปสนใจคำพูดพวกนั้นเลยมันเป็นเรื่องงมงายผีก็เป็นเรื่องงมงายไม่ใช่เหรอผมไม่สนหรอกนะยังไงผมก็ไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาอยู่แล้วผมจะคอยปกป้องคุณเองโอ้โหอาชิงหล่อเชี่ยๆก็ได้ตอนนี้ถ้าเป็นเก่งที่ฉันกระพริบไฟให้คุณตั้งสองครั้งคุณยังไม่รู้เลยว่าเป็นฉันเออผมจะไปรู้ได้ยังไงต่อให้รู้ว่าผีทำผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณนี่นะงั้นฉันจะกำหนดสัญญาณลับไว้นะเหมือนรหัสมอสยาวหนึ่งครั้งสั้นสองครั้งจำให้ดีนะครั้งต่อไปถ้าเห็นสัญญาณไฟกระพริบแบบนี้รู้ว่าเป็นฉันไม่ต้องมีครั้งต่อไปจะดีกว่า กล้องยาสูบกระดาษนะครับที่แม่สื่อกระดาษมักถือติดมือบ่อยๆมีกลิ่นยาสูบจางๆเพราะต้องหาของมาแก้กลไกอยู่บ่อยๆเลยเผลอหยิบสิ่งนี้มาด้วยความเคยชินไม่รู้ใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่าคุณยายทั้งพวกเราเจอผีสาวที่น่ากลัวมากตนหนึ่งเธอกินผีกระดาษเข้าไปด้วยคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไรอ้อฉันเคยเจอผีสาวในที่บ้านด้วยนะเหมือนเธอจะตามฉันตลอดเลยเจ้าเจ้าสาวเหรอคุณบอกว่าผีแต่งเมียไม่ใช่เหรอทำไมมีผีเจ้าสาวโผล่มาได้ล่ะฉฉันแค่เดาเฉยๆฉันรู้เรื่องผีสางเทวดาแค่ผิวเผินก็เดาๆไปงั้นแหละผีกินผีคือการดูดกลืนพลังหยินของอีกฝ่ายทำให้ตัวเองแกร่งขึ้นผีทั่วไปทำไม่ได้หรอกเกรงว่าจะเป็นผีร้ายที่เกิดมามีชะตาหยินและรู้มนต์ดำซะด้วยนะสิ งั้นจะทำยังไงดี เจอผีร้ายแบบนี้ถงถงก็ตกอันตรายนะสิ พวกเราสำรวจที่นี่ตั้งนานยังหาวิธีไม่ได้เลย คุณยายทางมีวิธีจะพอช่วยวิญญาณของถงถงกลับเข้าสู่ร่างได้ไหมครับ
ต่อให้มีวิธีเชิญวิญญาณ แต่ถ้าทำไม่ดีทั้งสองคนอาจเสียอายุไขได้ หากทำพลาดก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ ลูกสาวของฉันไม่รักดี เรียนมนต์ดำไปทำร้ายผู้อื่นจนตัวเองจิตหลุด ฉันลองเรียกจิตเธอกลับมา แต่ก็พลาดจนตัวเองเกือบตาย
งั้นเคยมีคนทำสำเร็จบ้างไหมครับ
ฉันรู้จักอยู่คนหนึ่ง เขาเชิญวิญญาณเมียกลับมาได้ แต่นั่นขึ้นอยู่กับอายุไขและดวงชะตาในขณะนั้นของผู้ทำพิธีด้วย ถ้าให้เขาลองอีกครั้งก็ไม่แน่ว่าจะสำเร็จ
อาหนิงนะครับ หนิงจือฝูนะครับ แล้วก็โมฉีครับ
ฉันจะลองค้นหนังสือพวกนั้นดูอีกทีว่ามีวิธีอื่นหรือเปล่า หากอันเป็นวิชานอกรีต แต่ถ้าไม่มีทางอื่นก็คงต้องใช้วิธีนั้น ยังไงการช่วยชีวิตคนก็สำคัญที่สุด
เมื่อก่อนคุณหลีกเลี่ยงการใช้วิชานอกรีตสินะ ผมรู้สึกผิดจริงๆที่ต้องลากคุณมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
ชีวิตฉันทำเรื่องบาปมามาก มีลูกสาวก็สอนให้รักดีไม่ได้ ทั้งยังก่อกรรมทำเข็นอีก มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันจึงควรทำเรื่องดีๆเพื่อชดใช้กรรมบ้าง ฉันแก่แล้วคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่ปี หลังจากเรื่องนี้ฉันจะเลิกยุ่งเรื่องชาวบ้าน ฟังงิ้วจิบชา ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบดีกว่า
ขอบคุณค่ะ คุณยายทาง อ๋อ มาแล้วครับ อักษรมงคลหยางให้ความรู้สึกอบอุ่นเวลาสัมผัส
เทพครบถ้วนแล้วครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป เป็นแบบนี้
ไม่เกิดอะไรขึ้นเหรอ คือใส่เสร็จแล้วค่อยมาแก้ puzzle นี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีที่
โอ้โอ้เชี่ยเพิ่งรู้ว่าโซนเราลืมไปเหรอ ไม้ขีดไฟต้องใช้ประหยัดหน่อย เผากล้องยาสูบไปให้ใช่ไหม โอ้เชี่ยเอ้ย เผาให้ถงถงไง เผื่อคุณอยากได้อะไรผมจะเผาให้คุณไง ทำอย่างกับว่าฉันตายไปแล้วจริงๆ แต่การเผากระดาษมันก็ใช้ได้ผลจริงๆนะ สะดวกรวดเร็วกว่าบริการส่งด่วนอีก แต่ทำไมถึงส่งมาถึงฉันได้ถูกต้องล่ะ มันมีโอกาสส่งถึงคนอื่นที่มีชื่อหน้าตาเหมือนฉันหรือเปล่า ถ้าฉันไปเกิดใหม่ของที่เผาส่งให้ฉันจะถูกส่งไปไหน คงไม่ใช่จู่ๆคุณแม่เห็นเงินกระดาษกองอยู่เต็มเตียงทารกหรอกนะ นั่นก็น่ากลัวเกินไป การที่แฟนผมเล่าเรื่องผีให้ผมฟังผ่านมือถือกระดาษยังน่ากลัวกว่าอีก อ๋อ ถ้าเผาเสื้อผ้าใหม่ก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วย แถมยังเผารองเท้ากระเป๋า อ้าวจริงสิกระเป๋าฉันล่ะ หลังจากที่ผมช่วยคืนขึ้นจากแม่น้ำผมก็ไม่เห็นมันเลย ก็ถูกน้ำพัดไปละมั้ง ไม่เป็นไรหรอกกระเป๋านั้นไม่แพงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมซื้อใบใหม่ให้ดีกว่านี้ให้นะ นั่นคือของขวัญชิ้นแรกที่คุณให้ฉัน มันคือของแทนใจ หายไปได้ยังไงตาบื้อบ้าที่สุดบากะเฮนไต
เผาแมง จัดไปครับ อุ้ยแอนิเมชันเผาก็ดีด้วย
ถึงจะดูปากร้ายนะครับ แต่จริงๆ พูดนี้ก็มีเหตุผลนะครับ ที่เขาโมโห ก็ไม่ให้โมโหได้ไงครับ มันคือของแทนใจนะครับ ชิ้นแรกที่เป็นของขวัญนะครับ ของขวัญชิ้นแรกไปได้ของละ กล้องยาสูบ ปลายกล้องยาสูบยังประกายไฟสีเขียวเข้มอยู่เลย ทำไมกล้องยาสูบจุดเทียนสีแดงไม่ติดล่ะ แสดงว่าเทียนสีขาวติดเหรอ แสดงว่าฝั่งนู้นต้องใช้ไม้ขีดไฟในการจุดสีแดงของตัวเอง นี่ งั้นได้เวลาแก้เรื่องของดินน้ำลมไฟให้เรียบร้อยเอาละนะลุย
งั้นถ้าเกิดอย่างถูกต้องถ้าตรงกลางคือดิน
อักษรของดินก็คือ
คำนี้ดินคือคำนี้น้ำคือสีน้ำเงินน้ำอันนี้คือ อืมดูเหมือนไม่ค่อยถูกแต่ก็ใกล้เคียงสุดๆตรงกลางคือดินแสดงว่าอันนี้สลับกัน งั้นนี้ต้องถูกสักอัน
น่าจะวางแบบนี้มั้ง
เชี่ยกว่าจะผ่านแต่ละอย่างจีนล้วนเลยครับ
อ่ะฉันสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างที่น่ากลัวอยู่ข้างหลังนั่นข้างในนั้นมันอันตรายต่อฉันโถงถงรออยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมเข้าไปเอง
ชิงชิงระวังตัวด้วยนะ โอ้ยืนเพียบเลยส่องกล้องหน่อยสิโอ้โหชูป้ายขนาดนี้ป้ายอัญเชิญทุกอันล้วนเขียนชื่อผู้หญิงเอาไว้คงต้องหาสักอย่างมาติดนะครับเพราะว่ามันถูกลอกออกนะครับโอเคตามนั้นอยู่ตรงนี้ครับ puzzle แรกสุดที่เสร็จหลังสุดเอ่อป้ายคำสีเหรองั้นผมลองดูนะครับสีที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นี้สีเขียวหรือเป็นการผสมคำปะครับใช่ครับมันผสมคำครับงั้นแสดงว่าเขียวถูกฟ้าถูกเหลืองถูกต่อไปแดงก็ต้องวน จนกว่าจะถูก อ่ะเอานี่มา
โอ้ puzzle ซ้อน puzzle แม่โจ้ปล่อยกูไปเถอะสวมชุดสีแดงส่องกระจกแต่งหน้าทำผม กระจกทองแดงที่ยังพอใช้งานได้อยู่บ้าง
ปล่อยกูไป แต่งหน้าซะ
นี่มันชื่อของคุณปู่รองนี่นาหรือว่าเขาจะปิดบังพวกเราอยู่จริงๆป้ายอธิษฐานบนป้ายเขียนว่าตระกูลเซินมีทายาทสืบต่อไปและชื่อของปู่รองเซินว่างจงคุณปู่รองเราพบสิ่งนี้ในศาลเจ้าคนกระดาษนี่มันอะไรกันครับ
นั่นชื่อของคุณสินะอธิบายมาทั้งหมดเลย
เออนี่คือคือว่า
นี่มันเรื่องอะไรกันว่างจงคุณปิดบังเรื่องอะไรไว้
เออคือว่าฉันฉันฉันยอมเล่าให้ฟังก็ได้มอชิงเธอก็รู้ว่าเมื่อก่อนตระกูลเซินเป็นตระกูลใหญ่มีลูกหลานมากมายแต่พอมาถึงรุ่นฉันกลับมีแค่ปู่ของเธอที่มีลูกชายส่วนพี่น้องคนอื่นๆก็มีแต่ลูกสาวตอนนั้นมีหมอดูบอกว่าพ่อของฉันมีดวงอาภัพตระกูลจะสิ้นไร้ทายาทภายในสามชั่วอายุคนพ่อของเธอเป็นลูกโทนฉันรักเขาเหมือนลูกแท้ๆแต่พอมีลูกสาวคนหนึ่งกลับไม่คิดมีลูกเพิ่มทั้งยังบอกอีกว่าจะชายหรือหญิงก็เหมือนกันมันใช้ได้ที่ไหนฉันได้ยินว่าในอดีตที่นี่มีการสังเวยเจ้าสาวกระดาษหนึ่งในนั้นมีจิตอาฆาตแรงกล้าจนกลายเป็นผีร้ายเจ้าแม่อาถรรพ์ซึ่งภายหลังถูกหมอผีสะกดไว้เจ้าแม่อาถรรพ์มีพลังแก่กล้าถ้าเซ่นไหว้ท่านจะขอบุพเพวาสนาขอทายาทได้ฉันเลยมาพบหมอผีที่นี่เสนอผลประโยชน์ให้เขาแลกกับการให้ฉันเข้าไปเซ่นไหว้เจ้าแม่อาถรรพ์แล้วมันก็ได้ผลจริงๆหลังจากนั้นเธอก็เกิดมาไงเซ่นไหว้
ผีชั่วร้ายเท่ากับติดค้างหล่อน คุณสัญญาว่าจะจ่ายคืนด้วยอะไรล่ะ
เออฉันได้ยินว่าการเซ่นไหว้เจ้าแม่อาถรรพ์เท่ากับติดค้างหนี้รัก เมื่อให้กำเนิดทายาทชายอีกเขาจะตาย เมื่อเติบใหญ่เพื่อเป็นเจ้าบ่าวให้ท่าน ไม่งั้น ไม่งั้นจะทำไม
เออไม่งั้นก็ต้องให้ลูกชายคนโตชดใช้ ฉันเดาว่าพอโมชิงจะแต่งงานกับผู้หญิงอื่น ท่านเลยออกมาแก้แค้น
เป็นฝีมือคุณจริง ๆ ด้วย คุณปู่รองทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงครับ
ฉฉัน ฉันไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ฉันเคยขอให้พ่อของเธอมีลูกเพิ่ม เขาก็ไม่ฟัง ฉันเล่าเรื่องเจ้าแม่อาถรรพ์ให้ฟัง เขาก็ไม่เชื่อ พอพูดบ่อยเขาก็โกรธฉัน ฉันปฏิบัติกับเขาเหมือนลูกแท้ๆ แต่เขาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง บอกว่าฉันงมงาย ทั้งยังรบกวนชีวิตของพวกเขาด้วย เฮ้อ บ้าบอ คุณเนี่ยมันบ้าบอจริง ๆ ฉันก็แค่ลองดู ไม่คิดว่ามันจะได้ผลจริง ๆ ยิ่งนึกไม่ถึงด้วยว่าท่านจะตามมาทวงคืนถึงที่ คงเพราะที่นี่ถูกทิ้งร้าง เจ้าแม่อาถรรพ์เลยคลายมนต์สะกดออกมาได้
ว้ายเจ้าแม่อาถรรพ์คุณจะทำอะไรเนี่ย ฉันไม่ยอมให้คุณแย่งแฟนฉันไปหรอกนะ เอาเชียวิ่งไปบวกเฉย อุ้ย เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง คุณคืออ้าอุ้ยเสียงเจียวถงกู ถงถงเกิดอะไรขึ้น ถงถงทำไมไม่ตอบล่ะ มีอะไรโผล่มา โอ้ อุ้ยผีบีบมือถือ เครื่องละห้าหมื่นจ่ายมาเลย ลุงอรุณละลาตรี ใช่อะ สามชั่วโมงพอดิบพอดี <laughs> เสียงหมดไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ